สวัสดีครับ ชาวราศีธนูครับ ลองมาดูกันว่าครึ่งสุดท้ายนะครับ โค้งสุดท้ายของสิ้นปีนี้นะครับ จะมีอะไรเกิดขึ้นครับ หรือมีข้อความมีเมสเสจอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ กับคุณชาวราศีธนู ก็ ใครมาเจอคลิปนี้นะครับ หรือช่องนี้ Awakening Tarot by ตั้มก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ให้กันด้วยนะครับ เราลองมาเช็คกันโค้งสุดท้าย ครึ่งปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ เรื่องการงานเงินความรักและภาพรวมต่างๆของคุณ ชาวราศีธนูจะเป็นอย่างไรครับ ขอจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานต่างๆ เปิดทิศเปิดทางเปิดพลังงานดีๆ ให้กับชาวธนู ชาวลัคนาธนู ชาวธนูครับ เมสเสจขึ้นมาในไพ่ใบนี้นะครับ คือ Eclipse in Capricorn New Direction ครับ หมายเลข สามสิบสี่ Re-evaluation Success ครับ ไพ่ใบนี้มันคือ มุมมองใหม่ ทิศทางใหม่ หนทางใหม่ โอกาสใหม่ๆเนี่ยที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือกำลังจะเข้ามาหาคุณ นั่นแสดงว่าสำหรับบางคนชาวธนูเนี่ยมันคือ มันคือการมองหาโอกาส มันคือการมองหาการเติบโต มันคือการพาตัวเองไปสู่ เส้นทางใหม่ direction ใหม่ เส้นทางใหม่ตรงนี้มันอาจจะเป็นเส้นทางเดิมแหละ แต่ คุณเติบโตขึ้น คุณพัฒนาขึ้นนะครับ หรืออีกบางคนมันก็คือช่วงเวลาของการตัดสินใจบางอย่าง เกี่ยวกับเส้นทางชีวิตของคุณได้เหมือนกัน อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของชีวิตของคุณในในโค้งสุดท้ายปี สองพันยี่สิบห้า นี้เพื่อต้อนรับปี สองพันยี่สิบหก ที่จะเข้ามานะครับ ดังนั้นในไพ่ใบนี้เนี่ย แคปริคอร์นคือราศีมังกร พลังงานของมังกรเนี่ยมันคือความมั่นคง มันคือความอดทน มันคือความเรื่อยๆ การมีวินัย ทำลุย แบบ ไม่ไม่กดดัน ไม่กังวลอะไรแบบนั้นนะครับ ดังนั้นชาวธนูเนี่ยผมรู้สึกว่าพลังงานในไพ่ใบนี้ของแคปริคอร์นนะครับขึ้นมา มันบอกถึง การเดินทาง อย่างช้าๆ เรื่อยๆ มั่นคง แต่มีความเชื่อว่าสิ่งที่คุณกำลังทำเรียนรู้เติบโตตรงเนี้ยสามารถที่จะ สร้าง ผลลัพธ์ความสำเร็จให้กับคุณได้นะครับ เมสเสจมันมีคำว่า success ขึ้นมาเนี่ยมันคือความสำเร็จเนาะดังนั้นเนี่ยมันก็คือการปรับทิศทางตัวเองเกิดขึ้นมา คุณอาจจะไม่ได้เปลี่ยนงานสำหรับบางคนแต่มันคือการ ทำสิ่งสิ่งเดิมเนี่ยทำธุรกิจเดิมของคุณเนี่ยนะครับแต่เปลี่ยนช่องทางใหม่เปลี่ยนลู่ทางใหม่เปลี่ยนการโฆษณาใหม่ rebrand ใหม่อะไรแบบนี้ก็ได้เพื่อให้ มันน่าสนใจหรือให้มีคนสนใจนั่นเองนะครับ มาดูกันในเรื่องราวของ การงานนะครับลองมาดูเรื่องราวของการงานสำหรับชาวราศีธนูในโค้งสุดท้ายครึ่งปีหลังนี้ ทิศทางการงานครับเป็นอย่างไรชาวธนู Two of Cups ครับ บางคนอาจจะมีโอกาสการชักชวนนะครับ คนชวนให้ลงทุนคุณคนชวน มาร่วมทำงานก็ได้ Four of Cups ครับ โอเค หล่นมานะครับหนึ่งใบ Four of Swords ครับ Page of Swords ครับ แปดเหรียญครับ นี่เลยแปดเหรียญเป็นตัวแทนของการเงิน เป็นตัวแทนของวินัย เป็นตัวแทนของความมี discipline นะครับ คือความภาคเพียร ความพยายาม หรือการใส่ใจในรายละเอียดของสิ่งที่คุณทำของงาน หรือการขมักเขม้นในการทำงาน การขมักเขม้นในการพัฒนาตัวเองนะครับ ไพ่ใบนี้คือการบอกว่าสิ่งที่คุณทำ มันสร้างเงินสร้างรายได้ หรือสร้างโอกาสการเติบโตให้กับคุณ แต่คุณต้องให้เวลากับมันนะครับ ให้เวลากับตัวเองในการทำสิ่งนี้ ในการเรียนรู้สิ่งนี้ ในการพัฒนาธุรกิจตรงนี้ของคุณ หรือในการ ใช้ความอดทนในการไต่เต้านะครับ สู่ความสำเร็จบางอย่างของคุณ คุณบางคนก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเบิร์นเอาท์เกิดขึ้นมาได้เนาะในการทำงานอะมันเป็นธรรมดานะสำหรับผม ผมมองว่ามันคือความธรรมดาของการแบบเราทำอะไรเดิมๆอะครับ สิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยไพ่เรื่องงานไม่ได้ขึ้นมา มันเป็นไพ่ของอารมณ์ขึ้นมา เป็นไพ่ของความคิดขึ้นมา เป็นไพ่ของธาตุดิน ธาตุการเงินอะไรแบบนี้ขึ้นมานะครับ ดังนั้นผมมองว่า การงานของคุณเนี่ย มันมันอาจจะไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบ ย้ายงานเปลี่ยนงานอะเออแต่มันคือการปรับเปลี่ยนอารมณ์ของคุณ ให้มันมีความสุขกับการทำงาน ให้มันมีความสุขกับการทำธุรกิจตรงนี้ของคุณ หรือการเรียนของคุณนะครับ Page of Swords มามันคือ มันคือไอเดียใหม่ๆที่อาจจะเกิดขึ้น แล้วก็ผมมองว่า Page of Swords เนี่ยมันคือการ การตัดสินใจลงมือทำ การตัดสินใจลงมือเปลี่ยนแปลงนะครับ Four of Cups มันอาจจะเป็นพลังงานของการยึดติดกับอดีต หรือ ยังยึดติดหรือยังมีความกังวลในอนาคตว่า ชีวิตมันจะเป็นอย่างไร การงานมันจะเป็นอย่างไร ย้ายงานจะดีไหมอะไรแบบนี้ หรือ สิ่งที่ทำอยู่ งานที่ทำอยู่ ธุรกิจที่ทำอยู่ มันจะไปรอดไหม มันจะสร้างเงินสร้างอาชีพ หรือความมั่นคงให้กับคุณได้ไหม อย่างที่ผมบอกว่า แปดเหรียญนะครับ มันคือวินัย มันคือการทำซ้ำๆในสิ่งสิ่งนี้ ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ตราบใดที่คุณเชื่อใจในธุรกิจของคุณนะครับ แล้วก็คุณทำมันด้วยด้วยด้วยความรักจริงๆอ่ะไม่ได้เป็นความกังวลว่า เดือนนี้จะได้กำไรเดือนนี้จะขาดทุนหรืออะไรต่างๆซึ่งตรงนั้นเนี่ย เราไปมองเรื่องราวของกำไรเรื่องราวของขาดทุนหรืออะไรแบบเนี้ยในเชิงพลังงานมันก็อาจจะทำให้คุณเกิดความกังวลหรือทำให้คุณเกิดความแบบ ความรู้สึกว่า ขาดแคลนขึ้นมาได้ มันก็เลยทำให้บางครั้งการเงินเนี่ยมันก็อาจจะดูไม่โฟลเกิดขึ้น Four of Swords ขึ้นมาผมมองว่าในโค้งสุดท้ายครึ่งปีหลังเนี่ยในด้านการงานของคุณเนี่ยมันคือช่วงเวลาของการแบบ เฝ้ารอผลลัพธ์อะไรบางอย่างให้มันเจริญเติบโตหรือเก็บเกี่ยวผลลัพธ์ได้ด้วยนะครับดังนั้นการงานของคุณเนี่ย ผมมองว่ามันบางคนอ่ะก็คือได้อาจจะเป็นได้รับโบนัสเนาะได้รับเงินตำแหน่งหรือรายได้จากสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันเริ่มเริ่มไหลโฟลเข้ามามากขึ้นจริงๆอาจจะ <coughs> อาจจะหลังกันยานี้เลยก็ได้นะครับที่ที่ทางการเงินของคุณอาจจะเริ่มดีขึ้นนะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องราวของทิศทางการเงินเข้ามาดีขึ้นด้วยนั่นเอง หลายๆคนก็อาจจะเป็นการเติบโตในเรื่องราวของผู้นำเนาะผู้นำองค์กรนะครับหรือ มีมีคนมาชักชวนคุณนะครับในการร่วมลงทุนอะไรแบบนี้ก็ได้ ขอดูคำแนะนำในเรื่องราวของการงานหน่อยครับ นี่คือไพ่คำแนะนำนะครับ I am an infinite being with infinite potential คือศักยภาพที่ไม่สิ้นสุดของคุณนั่นเอง มันก็มาล้อกับไพ่ Success ครับ ไพ่ใบแรก ก็คือคุณมีศักยภาพ ที่ไม่สิ้นสุด คุณเป็น creator คุณเป็นผู้สร้าง คุณเป็นนักสร้างนะครับ ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณสร้างในจินตนาการในความเชื่อ มันเกิดเป็น reality ครับ หรือความจริงในโลกกายภาพให้กับคุณได้ใช้ชีวิต นั่นเอง ผมรู้สึกว่ามีสัญญาณที่ดีบางอย่างเกี่ยวกับการ การงานเกิดขึ้นมาด้วยนะครับ เป็นคุณอาจจะเริ่มเห็นสัญญาณบางอย่างที่มันบอกว่าเออ มันมีเรื่องราวดีๆเข้ามาแล้ว มันมีโอกาสดีๆเข้ามาแล้วนะครับ ดังนั้นอย่าปฏิเสธโอกาสที่กำลังเข้ามา บางคนอาจจะเป็นการเริ่มงานใหม่ก็ได้นะครับ อืม มาดูกันครับในเรื่องราวของการเงิน ในโค้งสุดท้ายนี้ครับ ครึ่งปีหลังการเงินของคุณเนี่ย สี่เดือนฮะจากนี้นะครับ ทิศทางการเงินของชาวราศีธนู Three of Coins ครับ Eight of Swords ครับ หรือแปด ดาบ Judgment ครับ การเงิน King of Wands Hermit ครับ การเงินครับชาวราศีธนูเนี่ยไพ่เงินขึ้นมาคือ รายได้ของคุณเนี่ยคุณอาจจะมองรายได้ของคุณ มันคือช่วงเวลาของการ กำลังสร้าง กำลัง run business กำลังเริ่มเก็บออมกำลังเริ่มวางแผนทางการเงิน แต่การเงินของคุณเนี่ยแน่นอนว่ามันมาจากงานเนาะ The Hermit ในมุมมองของการเงินคือเงินมันนิ่งๆเงินมันช้านะครับคุณอาจจะทำธุรกิจที่ เป็นธุรกิจพลังงานที่ต้องรอลูกค้าเนาะหรือ อาจจะเป็นในลักษณะของความรู้สึกทางการเงินที่คุณอาจจะรู้สึกไม่พอคุณอาจจะมีหนี้สินอยู่ที่พรุงพลังติดตัวเยอะแยะมากมายนะครับและคุณอาจจะมองว่าการเงินของคุณมันเป็นผลกรรมจากอดีตชาติหรือเปล่านะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ไพ่มันขึ้นมาแบบนั้นมันก็เลยทำให้การเงินของคุณเนี่ยมันมันมีเงินเข้ามานะมันมีเงินเข้ามามันก็มีรายจ่ายออกไปแต่สำหรับผมผมมองว่าเรื่องรายรับรายจ่ายมันคือสิ่งที่เป็นธรรมชาติของพลังงานการเงินถ้าคุณดูเงินดีๆเนาะมันคือการได้รับและจ่ายออกไปเพื่อดำรงชีวิตตราบใดที่คุณยังใช้ชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์นะครับเงินคือสิ่งจำเป็นที่บอกถึงคุณภาพชีวิตของคุณซื้อบริการต่างๆได้รักษาพยาบาลได้ไปเที่ยวได้อะไรแบบนั้น ผมรู้สึกว่าการเงินของคุณมันก็มาจากเนี่ย ความทุ่มเท การลงทุนลงแรงในการทำงานต่างๆที่ทางการเงินของคุณเนี่ยที่ยอคอเนี่ยมันคือมันคือไพ่สามเหรียญที่มันเป็นเงินจำนวนไม่ได้เยอะเป็นไพ่จำนวนเงินที่ไม่ได้เยอะนะครับแต่คุณก็ต้องบริหารจัดการแบ่งสัดแบ่งส่วนแบ่งรายรับรายจ่ายอะไรต่างๆของคุณเนาะมันอาจจะมี รายจ่ายที่เยอะรายรับที่น้อยดังนั้นเนี่ยคุณก็อาจจะหาช่องทางงานนะครับช่องทางอาชีพเสริมต่างๆเข้ามา ที่ออฟสอดความกังวลเรื่องหนี้สินความกังวลเรื่องฉันจะมีเงินพอไหมฉันจะมีเงินจ่ายค่าสิ่งต่างๆได้ไหมมันเป็นความกังวลมันเป็นความกลัวที่ คุณคิดไปก่อนล่วงหน้าในทางพลังงานกฎแรงดึงดูดหรือจักรวาลเนี่ยนะครับมันก็คือความเชื่อของเรานั่นเองความเชื่อของเราที่มันจำกัดเราไว้ความเชื่อของเราเกี่ยวกับการเงิน ที่ที่เรากังวลเนี่ยมันก็ไปดึงดูดกับสถานการณ์ต่างๆที่ ทำให้เรากังวลมากขึ้นขึ้นมา Judgment ครับคือผลของการกระทำคุณขออะไรออกไปกับจักรวาลคุณ manifest อะไรออกไปกับจักรวาลคุณต้องทำหรือ action ให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณ manifest ด้วยนะครับดังนั้นสภาวะอารมณ์ของความสงบ The Hermit นะครับคือความสงบคือความนิ่งคนที่นิ่งมากพอเกี่ยวกับการเงินจะเป็นคนที่ได้รับการเงินมากขึ้นจากจักรวาลด้วยครับ งานของคุณนะครับธุรกิจของคุณเนี่ยมันก็อาจจะมีช่วงที่ เหนื่อยท้อบ้างนะครับ แต่ผมมองว่า ถ้าเราไม่ทำนะครับ เออ มันก็ไม่มีกระแสการเงินเข้ามา ดังนั้นเงินจะต้องมีช่องทางหรือกระแส หรือลากที่ทำให้เงินเนี่ยเข้ามาหาคุณนั่นเองนะครับ ขอดูคำแนะนำหน่อยการเงิน มันไม่มีไพ่การเงินขึ้นมาเลยนะ มีไพ่ของงาน มีไพ่ของเนี่ยความกังวล แต่มีไพ่เงินขึ้นมาตรงเนี้ย หนึ่งใบนะครับ มันก็อาจจะพูดถึงใน ในเรื่องราวของเงินมันอาจจะเข้ามาเรื่อยๆนะครับ มันยังไม่ได้เป็นจำนวนที่แบบ ตู้มเดียวนะครับ แต่มันเป็นกระแสเข้ามาเป็นโฟลว์แบบเรื่อยๆเรื่อยๆให้กับคุณ ขอดูคำแนะนำทางการเงินหน่อยครับ Everything is happen for me ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย มันย่อมเกิดขึ้น แสดงว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเรื่องราวของหนี้สิน การเงินปัญหาทางการเงินถ้าคุณเจอเนาะ มันก็คือผลลัพธ์ของคุณจากจิตใต้สำนึกของคุณ หรือจากความเชื่อ ที่คุณสะสมมาตั้งแต่อดีต ตั้งแต่เด็ก ความเชื่อ อ่า ความเชื่อที่ถูกสอนมาอะไรแบบนี้เกี่ยวกับการเงิน ต้องประหยัด อ่า เงินหายาก ต้องลำบากถึงจะได้เงินอะไรแบบเนี้ยนะครับ มันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้น เพราะว่าอะไร Everything is happen for me ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับคุณ มันมาจากตัวคุณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไพ่ Judgment คือไพ่กรรม นั่นแสดงว่ามันมาจากกรรม แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่กรรมตรงเนี้ยมันไม่ได้เป็นกรรมแบบน่ากลัวนะ มันเป็นกรรมคืออะไร กรรมของคุณคือรูปแบบนิสัยทางการเงิน นิสัยทางอ่า ความเชื่อทางการเงิน หรือวินัยทางการเงินนะครับ หรือการใช้จ่ายการสุรุ่ยสุร่ายอะไรต่างๆของคุณอะไรแบบนี้ที่อาจจะมีในบางคน หรือ อ่ามีเงินเข้ามาฉันไม่เก็บเงินเลย ฉันใช้ก่อน หรือบางคนเก็บอย่างเดียวไม่ใช้เลย คือมันไม่ balance นะครับ เออ มันไม่ balance ในทางพลังงานคือคุณต้องไปทั้งสองด้าน คือทั้งกายภาพคุณใช้เงินในชีวิตด้วย คุณแบ่งลงทุนแบ่งออมด้วย แต่ในทางจิตวิญญาณ ถ้าคุณเก็บอย่างเดียวโดยที่ไม่ใช้จิตวิญญาณของคุณก็จะรู้สึกว่า เออ ฉันทำงานมา ฉันหาเงินมา แต่ฉันไม่ได้ให้รางวัลตัวเองเลยอะไรแบบเนี้ย แต่บางคนคือให้รางวัลตัวเองเลย ไม่เก็บเลย ดังนั้นผมมองว่ามันคือการหา balance เนาะ หา balance ส่วนในเรื่องราวของหนี้สินนะครับ มันก็คือการที่เราอาจจะอยากมีอยากได้มากจนเกินไป อดใจไม่ได้ รอไม่ได้ อะไรแบบเนี้ยนะครับ หรือเห็นคนอื่นมีแล้วเราอยากได้ จนเกิดเป็นความเครียด จนเกิดเป็นความขาด แล้วเราก็ใช้เงินนั้นซื้อ มาโดยที่มันมีพลังงานของความขาด เมื่อคุณใช้เงินซื้ออะไรบางอย่างที่มันเป็นพลังงานของความขาด คุณได้ส่งสัญญาณออกไปยังจักรวาลว่าฉันขาดแคลน และสิ่งที่คุณได้รับมาในสิ่งของนั้นคือ ฉันไม่น่าซื้อมาเลย สิ่งนี้ไม่มีคุณค่าเลย หรือคุณไม่ได้ให้คุณค่ากับสิ่งของนั้น นั่นเองนะครับ นี่คือ เมสเสจ ที่เป็นคำแนะนำ มาดูกันนะครับในเรื่องราวของความรักความรักผมจะไปแบบเร็วๆนะครับ เพราะว่าผมบอกตามตรงเลยนะครับ ผมไม่ค่อย ไม่ค่อยถนัดเรื่องการอ่านไพ่เรื่องความรักเนาะ <laughs> เออ ผมไม่ค่อยถนัดนะครับ มาดูความรักคนโสดครับ คนโสด ความรักคนโสด คนโสด ทุกข์เลยครับ ความรักคนโสดคือทุกข์ครับ เมื่อไหร่ฉันจะมีคู่ เอาจริงๆคุณมีความรู้สึกว่า เมื่อไหร่ฉันจะมีคู่ ฉันไม่คู่ควร ฉันไม่พอดี หรือฉันไม่มีคุณค่าพอ มันเป็นความรู้สึกแบบนั้น ในโค้งสุดท้ายนี้ผมมองว่า ให้คุณอะเอาเนี่ยโค้งสุดท้ายของสิ้นปีเนี่ยในการ รักตัวเองสำหรับคนโสด ดูแลตัวเอง ดูแลพลังงานของตัวเอง ทำตัวเองให้หล่อให้สวย ให้ดูดี ซื้อสกินแคร์ดีๆให้ตัวเอง ซื้อเสื้อผ้าดีๆให้ตัวเอง หรือ พาตัวเองไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น สำหรับคนโสด ผมมองว่ามันยังไม่ได้มีจังหวะของคนที่เข้ามา ผมมองว่าบทเรียนตรงนี้เนี่ยที่คุณต้องการคู่เนี่ยมันคือบทเรียนของ โค้ดชีวิตของคุณหรือรหัสชีวิตของคุณที่คุณต้องมาเรียนรู้ว่า เออ ถึงแม้ว่าฉันจะไม่มีคู่แต่ฉันรักตัวเองนะ เมื่อคุณรักตัวเองมากพอ พลังงานของคุณ คุณเปรียบผี อ่า คุณเปรียบ เปรียบเสมือนดอกไม้ที่รอผีเสื้อรอผึ้งบินเข้ามา คุณอยู่เฉยๆ คุณอยู่นิ่งๆ เดี๋ยวมีคนเข้ามาเอง ดังนั้น การทำให้ การทำตัวเองให้เป็นดอกไม้ที่สวยงาม มีกลิ่นหอม มันก็คือการรักตัวเองนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยคนโสดครับ มันก็อาจจะมีแนวโน้มที่คุณไปโฟกัสในการพัฒนาตัวเอง หาเงิน เที่ยว ใช้ชีวิต ไม่ต้องไปยึดติดหรือไปจมกับคนรักเก่าที่ เลิกกันมา จบกันมา หรือเฝ้ารอคนเก่าๆที่เขาไม่เห็นคุณค่าคุณ ไพ่แปดถ้วยกำลังบอกว่าออกไปใช้ชีวิตครับ ออกไปทำตัวเองให้มีคุณค่า ออกไปไปทำให้ตัวเองดูดีอะไรแบบนั้นนะครับ คนมีคู่ครับ คนมีคู่ คนมีคู่ คู่ตรงนี้อาจจะเป็นคู่แต่งงานนะครับ หรือคู่ที่คุยกันเนาะ โค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปีนี้นะครับ ช่วยเหลือกันนะครับ ช่วยเหลือกันหาเงิน อืม ผมมองว่ามีการ support มีการสนับสนุนกันดีนะครับ เผลอๆเนาะอาจจะได้รับของรางวัลได้รับเงิน ผมมองว่าสำหรับคนมีคู่ที่แบบแต่งงานกันหรืออะไรแบบเนี้ย มันคือการวางรากฐานการสร้างชีวิตที่มั่นคงในเรื่องราวของการเงิน มีคนหนึ่งเก็บเงินบริหารจัดการการเงิน คุณผู้หญิงเก็บเงิน คุณผู้ชายทำงาน <laughs> อะไรแบบนั้น คุณมีคู่ผมมองว่าในโค้งสุดท้ายเนี่ยมันคือการลงหลักปักฐานกัน มันคือการ มันคือการวางแผนในระยะยาวหรือปีหน้าเนี่ยในเรื่องราวของ จะเอาเงินไปลงทุนอะไรดี จะไปลงทุนในกองทุนไหนดี จะไปลงทุนในหุ้นไหนดีนะครับ แล้วก็ผมมองว่าเนี่ย คนที่มีคู่หรือที่เพิ่งคบกันอ่ะผมมองว่าอาจจะเข้ามาจาก ชุมชนกลุ่มเพื่อนแนะนำกันมาก็ได้มันมีมันมีในลักษณะของเพิ่งคุยกันเนาะเพิ่งคุยกันหรืออาจจะเป็นการได้รับ สิ่งล้ำค่าอะไรแบบเนี้ย นะครับอาจจะเป็นการวางแผนไป กู้ธนาคารเพื่อมาซื้อสิ่งของอะไรบางอย่างที่มันเป็นชิ้นใหญ่ด้วยกันนะครับ อืมในลักษณะประมาณนี้ ขอดูภาพรวมเนาะภาพรวมคำแนะนำแล้วกันสำหรับชาวราศีธนูนะครับ จักรวาลอยากจะแนะนำอะไรให้กับคุณอีกบ้างชาวธนู Miracle ครับกำลังมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณในโค้งสุดท้ายนี้ของสิ้นปีก่อนสิ้นปีนี้ปาฏิหาริย์ที่ไม่คาดคิดเรื่องราวเซอร์ไพรส์ที่ไม่คาดคิดสิ่งดีๆที่ไม่คาดคิดกำลังจะเกิดขึ้นกำลังจะแสดงอิทธิฤทธิ์ให้กับคุณจักรวาลกำลังส่งสิ่งที่คุณ manifest สิ่งที่คุณร้องขอเนี่ยเข้ามาหาคุณนะครับ ผมมองว่าให้คุณน้อมรับพลังงานดีๆไว้เลยนะครับพิมพ์ไว้เลยครับว่าน้อมรับพลังงานดีๆความโชคดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะครับก็น่าจะประมาณนี้เลย ใครที่อยากเช็คนะครับโค้ดชีวิตรหัสชีวิตโปรแกรมชีวิตของคุณเนาะ จากโหราศาสตร์ปฏิวัติกรรมหรือโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับควบคู่กับ Human Design นะครับแล้วก็ เอ่อ Destiny Matrix นะครับที่ผมจะ อ่านผสมกันควบคู่กันไปนะก็สามารถที่จะทัก ไลน์ นะครับ หน้าช่องได้เลยเป็น off อ่าเป็น ไลน์ Official นะครับโปรแกรมนี้ เก้าเก้าเก้า บาทนะครับผมรับจำนวนจำกัดต่อเดือนนะครับก็ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามได้ คือการเช็คตรงนี้เนี่ยมันทำให้คุณ โหราศาสตร์อะมันทำให้คุณรู้ลึก มากกว่าไพ่ มันทำให้คุณรู้พลังงานของดาวมันทำให้รู้ว่า รหัสชีวิตของคุณวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดที่คุณตกฟากมามันบอกอะไรภารกิจทางจิตวิญญาณของคุณคืออะไรการแก้กรรมในอดีตชาติของคุณคืออะไรนะครับสนามพลังงานออร่าของคุณกำลังบอกอะไรเนาะหรือ ภารกิจ ทางจิตวิญญาณที่คุณต้องมาปลดล็อกหรืองานที่มันตรงกับจิตวิญญาณของคุณคืออะไรอะไรประมาณเนี้ยนะครับก็ ถ้าสนใจสามารถที่จะสอบถามได้นะครับหรือใครกำลังมองหากำไลหินนะครับเสริมดวงตามธาตุของคุณเป็นกำไลหินแท้นะครับไม่ใช่ลูกปัดนะครับ ก็สามารถที่จะทักได้เช่นกันหรือไปติดตามเพจ Awakening Tarot by ตั้มในบ้านฟ้าได้นะครับตรงนั้นผมลงคลิปมากกว่าเนาะเป็นคลิปสั้นหรืออะไรต่างๆมากกว่าเพราะมันมันง่ายกว่านะครับก็ขอบคุณมากๆครับ